ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Honda ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ นั่นก็คือ Scoopy ปี 2025 ล่าสุด Honda ได้ออกจดหมายเชิญสื่อมวลชน ไปร่วมงานแถลงข่าว วันที่ 4 ธันวาคม พศ 2567 โดยบอกว่าจะเป็นการเปิดตัวรถใหม่ พร้อมพรีเซนเตอร์ใหม่ ในงาน The Iconic Town จัดขึ้นที่ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม แม้ว่า Honda จะไม่ได้บอกกล่าวกับสื่อมวลชนว่า การเปิดตัวครั้งนี้ จะเป็นมอเตอร์ไซค์รุ่นอะไร แต่จากข้อมูลเชิงลึกยืนยันกับคุณผู้ชมครับว่า วันที่ 4 ธันวาคม จะเป็นการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์ AT รุ่น Scoopy ปี 2025 โดย Honda อินโดนีเซีย ชิงตัดหน้าเปิดตัวก่อนเมืองไทย ตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน พศ 2567 ที่ผ่านมา มีสีรุ่นย่อย 8 สีให้เลือกใช้ ประกอบไปด้วย Scoopy Fashion Scoopy Energetic Scoopy Prestige Scoopy Stylish ทั้ง 4 รุ่นใช้วงล้อขนาด 12 นิ้ว ส่วน Scoopy ของเมืองไทยเรานั้นจะมีสเปคที่แตกต่างกันครับ ความจริงแล้ว Honda เปิดตัว Scoopy i รุ่นแรกในเมืองไทย วันที่ 15 กันยายน พศ 2552 จากนั้นอีกหนึ่งปีต่อไป Honda อินโดนีเซียถึงได้มีการเปิดตัว Scoopy ตามหลังเมืองไทย จากวันนั้นถึงวันนี้เป็นเวลา 15 ปีแล้วครับ Scoopy คือมอเตอร์ไซค์ AT รุ่นยอดนิยมอันดับหนึ่งของเมืองไทย มันมียอดขายสะสมมาถึงวันนี้กว่า 3 ล้านคัน และจากการเปิดตัวของ Scoopy i ตั้งแต่เจเนอเรชันที่ 1 ก็ส่งผลให้ Honda สามารถก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำตลาด AT ได้อย่างเบ็ดเสร็จเด็ดขาดสำหรับ Scoopy ใหม่ปี 2025 นั้น เป็นการปรับโฉมใหม่หมดทั้งคัน มันให้ความสวยงามโดดเด่นในสไตล์ของ Scoopy ที่มีความทันสมัยมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบใหม่ Honda เรียกว่า Crystal Block มาพร้อมกับไฟวงแหวน DRL รุ่นใหม่นี้จะมีฝาครอบแฮนด์พร้อมหน้าจอเรือนไมล์แบบ LCD ขณะที่รุ่นก่อนหน้านี้เป็นแฮนด์เปลือย และก็มีเรือนไมล์แบบเข็มผสมกับจอ LCD ขนาดเล็ก ในขณะที่ช่องเสียบชาร์จแบตเตอรี่มือถือจากเดิม USB-A ก็ปรับใหม่เป็น USB-C ซึ่งเป็นมาตรฐานใหม่ของ Honda กับมอเตอร์ไซค์ทุกรุ่นนับจากนี้ไป เครื่องยนต์เป็นแบบ Enhanced Smart Power สูบเดียว 2 วาล์ว ระบายความร้อนด้วยอากาศ ปริมาตรจริง 109.5 ซีซี ให้กำลังสูงสุด 9 แรงม้าที่ 7,500 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 9.2 นิวตันเมตร ที่ 6,000 รอบต่อนาที เบาะนั่งสูง 746 มิลลิเมตร ทุกคนในครอบครัวสามารถขับขี่ได้ ถังน้ำมันจุ 4.2 ลิตร น้ำหนักรถ รุ่น Standard 94 กิโลกรัม รุ่น Smart Key 93 กิโลกรัม สกูปปี้ของเมืองไทยจะมี 3 รุ่นย่อยในช่วงที่ผ่านมา ประกอบด้วยสกูปปี้เออร์เบิลวงล้อซี่ลวด 14 นิ้ว สกูปปี้เพรสทีจล้อแม็ก 12 นิ้ว และสกูปปี้คลับทเวลล้อแม็ก 12 นิ้ว มาดูกันครับว่าสกูปปี้ปี 2025 จะออกมามีกี่รุ่นย่อยให้เลือกใช้ และก็มีราคาเท่าไหร่ วันที่ 4 ธันวาคมนี้ ผมจะมารายงานข่าวให้ทราบกันอย่างแน่นอนครับ